เจ็ดสามหกเจ็ดแปดเขาว่า เงิน ยอดเนาะ โอ้รถจอดเต็มยาวไปหมดเลยจ้า เป็นระเบียบเรียบร้อยมากการจราจร ถนนหนทางงานสังฆทานปีนี้ รถเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องยาวไป นู่นสุดลูกหูลูกตามีทางคอนกรีตมีถนนอยู่ตรงไหนรถเก๋งรถกระบะเต็มไปหมดเลยแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็ จอดเป็นระเบียบไม่มีการขัดข้องการจราจรเลยค่ะ เลิศ เจ้าหน้าที่ดูแลดี กับไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนๆออกมา ออกโรงทานกันที่วัดนานวลเทศบาลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษ ตรวจเสร็จเสร็จแล้ว โอ้เขาวิ่งใส่อย่างนี้เลยเหรอ พูดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เป็นจังไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะ เดี๋ยว
ไม่อย่าเพิ่งเอา
อย่าเพิ่ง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 ก่อนเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาก่อน
มันจะเอาแต่ข้าวสารไงเพราะว่า
เออ
จะเอาไปขายไง
อ๋อ อย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อน กันไว้ก่อน
เขาจะเอาไปขายไง อยากจะเอาไปขายแต่ว่า
ไปนี่ก่อนบ่
ไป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 อันนั้นนะ เอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาไว้ก่อนก็ได้เอาไว้
เอาไว้ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจกก่อนอย่าเพิ่งแจก
ที่หลังก็ได้
แจกอันนี้ก่อน
แกะตูกันด้วยลูกไม่มีหลอด อย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกัน
อ๋อเป็นตะมวน
มันเป็นต้นตะมวนแบบเขาเอาไปขายไง
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นแบบเป็นบ่นะ
นี่ได้ไอ้จัน ไอ้จันให้ไอ้จัน
กระเพาะปลา
อ๋อ
โอ้วันนี้มีกระเพาะปลาเหรอ อุ้ยใส่เทใส่ถุงนี้เลยเหรอ เขาว่าจะรอกินนะเนี่ย
หญิงเอาซอสออก
อ่า โอ้อันนี้มันก็ติดกัน
อร่อย
ฮะ อร่อยก็กิน เออแมน
มันอยู่หูใดวะ
บ่ท่าน
มันแน่มากกูเห็นแต่เขาดันโต๊ะ
ซ่อนซ่อนซ่อน
ขอบคุณครับ นี่ไง เห็นแต่เขาดันโต๊ะน่ากลัวจนว่ะ เออ
อืม
เอาช้อนวางไว้ข้างหน้าก็ได้หญิง
ค่ะ หยิบช้อนมาเลย น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ
โอ้น้ำ
น้ำกระเจี๊ยบ
บ้านไก่กินน้ำไปเด้อ
จ้าเอาเลยจ้าเอาเลยเอาเลยค่ะ
บ้านไก่ตัว
นคร
ค่ะ โอ้ ตอนนี้มาแล้วหมด
โอ้จมวนฮะ คนเยอะแยะเลย
หลานก็เหลือ ไม่หลานมายางน้ำหรอกแล้วสิลม
เออ เอา เอาเลยค่ะไม่ต้องปรุง จ้าก๋วยจั๊บ เอานะจ้า ยังค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อปลาเนี่ย
ยังประทันในเบิร์ดเดี๋ยว
ให้แม่ที่ป่วยเลยเนี่ยแม่
ประทันในก่อน
ปลาเนี่ยแม่ ขอสองนะจ๊ะ สองจ้า
จ้าจ้า หยิบเลยจ้ะหยิบเลยน้ำกระเจี๊ยบน้ำ
หมดแล้วเหรอ
โอ้
นึงได้ไหมอ่ะ
เจ๊จุ๋ม สวัสดีค่ะ เราผู้ใด
น้ำกระเจี๊ยบจ้ะน้ำกระเจี๊ยบ
อันไหนนี่ นี่ก๋วยจั๊บ
ก็เลยเยอะไปฉันไม่น้อยบอกคะ
อะไรคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบหวาน
อะไรวะ บอกน้ำกระเจี๊ยบหมดแล้วยัง
ประเทศของเฮาเด้อตั้งอยู่นั่น
ตั้งง่าย
เอาไว้ให้ดีกว่าเนี่ยมาเติมจะมาตรงไหนเนี่ย นี่นาเดียนี่ตาย
ว้าว
อ๋อนี่ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บก่อน
ให้คุณยายหน่อย
อืม เยอะแยะเลยตะมวน
คุณยายเอาช้อนคุณยายเอาช้อน
อยู่นี่ช้อนนะนี่ นี่ไงช้อน
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บจ้ะก๋วยจั๊บเสร็จเรียบร้อยกินได้เลย
ให้อีกถ้วยหนึ่งได้ไหมคะ
ช้อนหยิบเอาเลยครับ
ตะมวนเนาะคุณนายนะ ขนมตัวเองหมดแล้วเหรอ
หมดเกลี้ยง
ว้าว
กาแฟอยู่ด้านนู้นเลยล่ะ
นั่น
มันถึงตื้อกันเลยค่ะ
จะไม่ได้ไปกินกาแฟบ้านคุณนายเลย
กาแฟเหลืออยู่นะ แต่ไม่ใช่กาแฟดำนะคะ
กาแฟหวานเจี๊ยบ
ใช่กาแฟหวานเจี๊ยบ
ช้อนหยิบเอาเลยนะครับหยิบช้อนเลย ต่อแถวเนาะต่อแถวต่อแถวดีกว่าต่อแถวหน่อยต่อแถวนะครับต่อแถว มันจะได้แบบ
ช้อนเอาเลยครับหนูหยิบมาเลยช้อน
อ่าหยิบช้อนเลยลูก
คนเยอะแยะเลย
จ้าหิวข้าวยายหิวข้าว ยายยาย ช้อนด้วย จ้า พอหรือยัง
นี่ค่ะ มาร่วมงานเวียนเทียนเลิศ
ก๋วยจั๊บเร็วก๋วยจั๊บเร็วก๋วยจั๊บเลย หยิบเลยจ้าหยิบเลย
จ้าเอาเลยค่ะหยิบเลยค่ะ
ก๋วยจั๊บจ้าก๋วยจั๊บจ้าหยิบเลย อ่ะก๋วยจั๊บลูกก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเอาเลย
อืม
ตายแล้ว ตายแล้วโรงทานโรงทานพังจ้า
<laughs> ของโอ้โห
ก๋วยจั๊บจ้าก๋วยจั๊บเลยเร็วๆช้าหมดนะจ๊ะ เอาเลยจ้า ก๋วยจั๊บเลยลูกเอาหยิบเอาเลย
เลิศ โอ้ เหลือแต่รถละ <laughs>
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยก๋วยจั๊บอ้าวสองสองสองครับ
เกรียง อืม
เอ้ช่วย
มาต่อเลยนี่มาเอานี่เร็วเดี๋ยวรอต่อคิวเอาเลยลูก
เวลาอันบักอันนั้นพระเจ้าบักไอ้ยังบัก
อ่า กระเพาะปลาเร็วกระเพาะปลา
ไอ้แน่
เอาหยิบช้อนรอ
ไอ้อึง
ได้กับปลา
เลย
แต่ละอันอันนั้นไป
ไอ้อึงอ้ายไอ้อึงไง
เออกายเนี่ยมังแน่น้ำ
อ่า ตะมัวหน้าจ้านเนาะ รู้ว่าใครมันขายของได้ดีแบบนี้ <laughs>
ต่อแถวหน่อยนะครับ ต่อแถวเอาเนาะมันเหลือเหลืออยู่หรอกจ้ายายต่อแถวเลยคนอื่นเขาจะได้ทานด้วย หยิบช้อนเลยนะครับหยิบช้อนรอเลย
สองลูก
ช้อนเอาเลยลูก
ขอสอง เอาอีแน่ๆนั่งอยู่หันเองนั่น ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
โอ้เช่นกันจ้าอ่ะให้เด็กคุณยายต่อคิวหน่อยครับให้เด็กก่อนเนาะเด็กรอนานแล้ว ต่อคิวนะครับต่อคิวเลยอย่าต่อง้อให้เด็กหน่อยเพราะว่าเด็กเขายังไม่ได้ทานอะไรเลย ต่อคิวเด้อถ้าใครจะเอา ครับครับหยิบช้อนเลย เช่นกันจ้า โอ้สาธุ สาธุ
อ๋อ
โอเค เป็นอะไรลูก ช้อนนะครับ ต่อคิวเอาเลยจ้ะช้อนคนละอัน ช้อนรอเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
อะไรนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมอร่อยเหมือนคนทำอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เด็กช้อนรอเลยจ้าถ้าได้ช้อน
ไอ้ได้แบบคนทำว่า
บอกด้วยบอกโอเค
ไหนเขาทำอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงหรือเปล่า
ได้จ้ะเหลือเยอะเหลือเยอะได้อยู่
อร่อยจริง นัว
เหนียวหนึบฮะ
นัวพอดีไม่ต้องปรุงอร่อยรส ดี ดี
หนูเดินมาเลยลูกเออ
โอ้โห
รักษาคิวตัวเองให้ได้ลูกอย่าจะให้เขาแซงคิว รักษาคิวตัวเองให้ให้ได้นะลูกเอออย่าให้เขาแซงคิวนะลูก
น้องเอ๋เอาเพื่อนเล็กกันไปมั้ยน่ะ
อุ้ยอร่อยแค่นี้แหละพอแล้วค่ะแบ่งให้คนอื่นเขากินด้วยค่ะ
อย่ากินอย่ากินเยอะค่ะเดี๋ยวอ้วน
อุ้ยอร่อย
ไม่ไหวแล้วค่ะ ทานไม่ทันแล้ว
โอ้ไม่ทันแล้ว
อุ้ยกระล่องอยู่ได้หน่อยนึง
มันแสลงนะคะคำนี้
สองสามขีด
ยายเอาไว้ใช้ไม่เป็นไรอันนั้นก็เอาไว้ใช้ตักเครื่องปรุง ครับ ครับ
อืมอืมอร่อยมากเลย คนก็จะเยอะ เต็มไปหมดเลย นี่ทางนี้ก็จะเป็นโรง งานเนาะ
ก๋วยจั๊บอร่อยมาก
อืม ขาย
จ้าจ้า
โอเคแล้วนะเมื่อวานแล้วมั้ง
ยายยายต่อคิวเลยยายยายกี่รอบแล้วเดี๋ยวไม่น่ารักเลยเดี๋ยวตีเลย
ดีเนาะฝนไม่ตก
ยายกี่รอบแล้วผมจำได้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่น่ารักเลย
<laughs>
นะอย่าให้รู้ว่าบ้านไหนนะระเบิดบ้านทิ้งเลยนะ
โอ้ย น่ากลัวนะ
ไม่ไหวนะยาย
น่ากลัวมาก
ครับครับครับ
โอเคละ
เอาสองคนเนาะโอเคสองคน
เดี๋ยวให้ล
อ้าวกระเพาะปลาลูกแล้ว
ุง
เอากระเพาะปลาเร็วๆเออต่อคิว วางไว้นี่แหละยายเดี๋ยวผมเก็บเอง
น่ารักมากคุณนับคุณหูเหตุ
ต่อคิวนะคะต่อคิวต่อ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 พี่ผู้ชายคนนู้นเลยได้อยู่จ้าได้อยู่
คุณลุง ขายดีมาก เกลี้ยงหม้ออีกแล้ว ทิชชู่มีไหมไม่มี
ครับเอานี้เลยลูก
อุ๊ยนี่
ถือเอาลูกถือดีๆอ่า
อร่อย
อ๋อปสองโอเค จ้าจ้าจ้า ได้อยู่ได้อยู่
ของเรา ของอิวได้ถวายพระหมดเลยได้ถวายพระก่อน จะมามาไม่
แล้ว
ได้ช้อนหรือยัง
ถึงนี่ก็จะเอามาให้หมดแหละ ไม่ถึง
ก็ดีแล้วแหละตัวเองแต่ได้ได้กระจาย เดี๋ยวปีนี้บ้านเฮาฉลาดเนาะคือแบบว่าในศาลาก็ยกเอาไปให้ในศาลาเลยคนที่นั่งข้างในไม่ค่อยได้กินเขาว่า
เขาต่อคิวอยู่ยาย
ก็เลยยกเอาไปให้ข้างใน
เขา
เดี๋ยวท่าน
สุด
ของของอิวเขาเป็นเน้นเค้กกับกาแฟเอาให้ให้พระถวายพระแล้วก็
เอาให้ เอามาเลยค่ะ
อะไรผู้นำก่อนอย่างเขาบอกพื้นนะ
ช้อนช้อนเหลือไหม
อ๋อ
ช้อนช้อนอยู่นี่จ้ะ อ่ะลูกเข้ามาเอาเลยเข้ามาหยิบเลย
ข้าหยาดพวกเขาขวดก็ละมุนเหมือน เออเขาแก่ข้าวสารเขาอุ้ยเขาคน สูตรเอาอะไรคนนั้นก็มาพี่คนนั้นมาพี่
อิ่มอิ่มบุญ
อิ่มบุญมีอะไรก็หมดลด
อิ่มบุญ
เอาไหมครับเอาไหม ยายต่อคิวเลยต่อคิวเลย
เออ
สามสี่ตะกร้า
สวยเลย
สามร้อยสามร้อยชิ้นกาแฟอะไร
บ่เมื่อยบ่ สนุกเนาะได้บุญ
ผู้ชายหน่อย
นี่ให้เป็นเซตอย่างเงี้ย
เอาไหม ขอเอา
ให้เป็นเซตอย่างเงี้ยกาแฟอย่างเงี้ย
เอาไปรับให้ตัวเล็กหน่อย
ไม่หมดแล้ว
พอแพ้ไอ้กระเพาะปลากระเพาะแพะ
แพ้ว่าหุ่น ไปเอาเขาไปเอาไป
พอแพ้ไหมลูก อร่อยมาก
ดาดาได้บ้าหลกอ๋อให้เด็กเนาะให้เด็กอ่าดาดาอ่า
เกลี้ยงหม้อแล้วคุณนะคุณ
สาธุ
สาธ
สองคุนเลยเนาะกินสองคนุเลยเออได้อยู่อ่ะก่อน
สาธ
อ่ะ อ่ะ เอาลูกเอาเอาให้หมดเลย
วิ่งรอบเอาวิ่งไปวิ่งกลับอีกคูณร้อยแล้วแกก็ไปไว้ตรงรถกระบะท้ายรถกระบะก็
ห้องดังตกใจ เกลี้ยงเลย สุดท้ายก็เหลือแต่หม้อ รับพรรับศีล